สวัสดีครับอยู่ผมครับพี่ P:Bong ครับผมวันนี้ก็มาพบกับกันพลา โมจีนอีกแล้วนะ ทำไมรีวิวถี่จังเลยไม่รู้นะก็ ตั้งแต่บับทอสนะครับผม จากค่าย TT เนาะคราวนี้ก็ค่าย TT เหมือนกันนะครับผมเป็นอ่า Fighter ใช่ไหม Fighter exia repair สองนะครับผม น่าจะเป็นตัวที่สี่สิบสี่ของทางค่ายนี่แหละ แต่ก็ โอ้ปัญหายุบยับยุบยับเลย <laughs> อยากจะร้องไห้นะเดี๋ยวผมเอาเนื้อพลาสติกที่อยู่ในอันนั้นมาให้ดูแล้วกัน การประกอบนี่คือ นิ้วบวมนิ้วแดงได้เลยนะ ก็ยังมีแผงที่ยังเหลืออยู่นะผม นะตามจริงของ Repair สองอ่ะมันต้องใส่อ่าหน้าขานี้นะแต่ผมเอาหน้าขาของ exia ธรรมดามาใส่ นะผม วันนี้มีสองอัน อันนี้มีแถมให้สองอันด้วยเนี่ย อันอันนี้ผมดัดแปลงมาละ ทั้งเหลาทั้งอะไรไปละนะผม อันนี้น่าจะดีกว่า <laughs> แล้วก็พวกมีดนะพวกมีดพวก beam saber โล่นะครับผม โล่ดูเนื้อพลาสติกโล่นี่ก็น่าจะรู้แล้วว่า อ่า ไอ้นั่นมากเลยนะ แล้วดูแผงเหลือๆนะครับผม เหลือบานเลย ส่วนโล่เนี่ยผมขอพูดตรงๆเลยว่าพลาสติกที่เป็น อ่าพลาสติกสีสีเทาเนี่ยเหนียวและแข็งมากนะ อ่า ซึ่งแตกต่างจากพลาสติกสีอื่นอย่างสีฟ้า อย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยมัน ยังไงมันมันมัน มันนิ่มมันบิดงออ่ะมัน อ่าอย่างที่มันมีคนอื่นว่านะครับผม ผมใช้มือ ฉีกแผงออกมาได้เลยไหม ฉีกของออกจากแผงได้เลย คือแต่แผงที่เป็นสี พวกน้ำตาลอย่างเงี้ยมันมันมันแข็งและเหนียวนะอ่า แล้วก็ พี ซี ที่ผมไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำไมนะ ที่มันเกินให้มานะ ครับหนึ่ง เนี่ย พี ซี ที่ที่มันเกินให้มาเนี่ยจะเป็นของตัวละครอื่นนะ ที่ไม่ใช่ของ exia นะผม อันนี้ส่วนหัว อันนี้ก็จอยตรงไหนสักที่แหละ อันนี้เป็นจอยปิด อืมอันนี้ไม่รู้ว่าของใครแต่แผงที่แอร์แล้วก็อันนี้ที่เหลือเป็นส่วนแขนของ ของตัว exia ตัวที่เป็น Amazing exia นี่ก็ก็มีเหมือนกันนะผม ที่มันเกินมาอันหนึ่งนะ พี ซี อันนี้โลช่างมันเถอะ ผมไม่ผมไม่สนใจหรอกโลไม่ถือโล <laughs> อ่ะ แล้วก็ นำเรามาจับ เล่นกันดีกว่านะผมสำหรับตัวนี้ คือ ว่ายังไงดีตัวนี้ผมซื้อมาในราคาที่ย่อมเยาหน่อย เนาะ ก็รวมๆก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ในแอป อ่า แอปหนึ่งแล้วกันสีส้ม แต่สำหรับ Shopee เนี่ยอยู่สองร้อย ห้าสิบ สองร้อยหกสิบผมไม่รู้ว่าทำไมมันแพงนะ มันมันไม่น่าแพงนะผมเหมือนกับตัวของบาบาทอส เหมือนกันนะไม่น่าแพงแต่ก็แพงไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เรื่องจุดขยับแล้วก็การต่อเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าถ้าราคาเรทเดียวกันนะ ของตัว อาร์ exia Repair สอง อ่ะคุณไปซื้อ Amazing exia ตัวนี้ดีกว่า ที่ของฟูฟูเต็มๆอย่างนี้เลยนะ อ่าแต่ดาบนี่คงคนละตัว <laughs> มีสองตัว แต่ใส่ดาบดาบเดียวกัน นะ ก็ มันมันดูแล้วมัน มันดูแล้วไม่คุ้มเลยแล้วมันเจ็บมือมาก จุดที่แน่นเกินไปก็มีจุดที่แบบหลวมยุบยับก็มีอย่างตัวแขนเนี่ยตามหลักแล้วมัน พี ซี มันลื่นอ่ะต้องพูดจริงๆว่าทาง TT ที่ค่ายมันยุบไปแล้วอ่ะ เนาะ พี ซี มันลื่นมากนะครับผม หัวเนี่ยยังดีที่มันเป็นพลาสติกนะครับผมส่วนคอน่ะเป็นพลาสติกไม่ใช่ พี ซี นะ อืมเดี๋ยว ให้ดู ของแถมนี่ก็เหมือนเดิมนะผมถาด ฐานมีฐานให้ด้วย <laughs> ฐานเหมือนกัน ฐานนี่เปรียบเทียบเลยคล้ายคล้ายตัวเมซี่เอ คล้ายตัวบาบาทอสลูปัสเลย ลูปัสเล็กเลยนะครับผม ลองจับ นี่ตรงนี้แน่นนะ ตรงนี้แน่น แน่นมาก นะครับผม อ่ะส่วนที่หลวมเนี่ยก็คือแกน แกนตรงนี้ ดุกดิกอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นตัวกลางนะไม่ใช่ตัวริมนะผมไม่ใช่อ่าแกนกลมที่เอาไว้ต่อข้อขาเนาะ ตรงนี้ดุกดิกครับ ถ้าจับมันจะงออย่างนี้ ไม่อย่างนี้อย่างนี้ก็ทำได้อยู่บ้าง ถ้าทำนออย่างเงี้ยมันทำได้อยู่บ้างนะ แต่ถ้าหากว่ายืนเนี่ยมันดุกดิกดุกดิกเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็พูดตรงๆว่าไม่ บาบาทอสอ่ะมันแปะกาวไม่เยอะนะแต่ตัวนี้ผมพูดแล้วยับยับมาก อ่ายกเว้นหัวนะหัวผมไม่ได้ติด หัวไม่ได้ติดกาวนะผม หน้าที่เป็นอ่า เขาเอคางแดงๆอ่ะ ข้างในคางแดงๆนะครับผม หน้าที่เป็นลูกตากับ อ่าสีพระสีแดงเนี่ยเป็นของ Amazing exia นะ แต่หน้ากากเนี่ยเป็นของตัวนี้แหละ นะครับผมไม่มีรายละเอียดเลยเลย หัวก็หัวอันนี้แหละแล้วก็ ผมจะให้ซูมตรงส่วนหัวจริงๆเลย เนี่ย พลาสติกพลาสใสนี่คือแย่มาก ย่ำแย่เลยดีกว่า หนาแล้วก็ย่ำแย่ด้วยนะครับผม ผมเหลาให้ไม่ใช่เรียกว่า ขัดดีกว่า ขัดจนมันเข้ารูปแบบนี้ได้คือลำบากมาก อย่างนั้นตรงข้างหลังนะครับ ตรงเนี้ย ข้างหลังตรงเนี้ยมันจะปิดไม่ได้ นะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่ อ่า ทั้ง exia ทั้ง Double O มีเหมือนกันนะครับผม ได้เห็นไหมมันมัน เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ มันบิด นะมันเอียง อันนี้ผมยังยังขัด เดี๋ยวผมว่าจะขัดต่อ ตรงมันเป็นตัวเกี่ยวกับตรงตัวพลาสติกนะ ถ้าผมขัดต่ออีกหน่อยนึงเนี่ย มันน่าจะ ใส่แล้วพอดีนาว สำหรับหัว อ่า ตัวไหล่ ไหล่อันนี้ผมทำเพิ่มนะ อ่า เป็นที่กันอันนี้เฉยทำเพิ่มเฉย ไหล่ เนี่ย นี่ตรงนี้สนิทนี่นะ เห็นไหมตรงนี้สนิท แต่ตรงตรงข้างในอ่ะ ที่มันเป็นร่อง ซิกแซกนะ มันจะเป็นช่องโหว่ๆเหมือนกันสองข้างเลยเป็นช่องโหว่ๆสองเหมือนกันเลย ตรงนี้นะผม เป็นลายเหมือนลายเลยนะ เป็นช่องโหว่ๆพลาสติกนะครับผม อ่า ตรงนี้คือผม พยายามขัดแล้วนะครับผม มันก็โอเค โอเคในรูปแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ อ่า ตัว part นะครับผม part ต่างๆของ ทั้งตัวเนี่ย มันจะให้ อ่า ตัวผู้เดือยตัวผู้อ่ะ เกินนะครับผม มันยังไงดี เนี่ย ผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรเป็นยกตัวอย่างดีเนาะ แต่ผมจะบอกเดือยตัวผู้อ่ะ มันจะให้มาเกิน เกินทุกชิ้นเลยนะครับผม เกินทุกชิ้น นะครับ ให้เล็ม ให้เล็มนะครับผม อย่างนั้นประกบไม่เนียนอย่างนี้ ตรงตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยตรงตรงพวกไหล่พวกอันเนี้ย อย่างนั้นมันจะประกบไม่เนียนเลยนะครับผม มาประกบไม่เนียน แล้วก็มีสิทธิ์หักด้วยนะครับผม เพราะเดือยมันยาว ยาวเกินไป <laughs> ยาวเกิน เกินมาตรฐานนะครับผม แฮกหลังนี่ผมต้องคว้านตัวอันนี้หน่อยหนึ่ง นะครับผม ตัวเตาปฏิกรณ์เนี่ยผมคว้านหน่อยหนึ่ง ระบายสีนิดหน่อย นะครับผม แล้วก็ตัวข้างๆ ข้างๆนี่คือทำยับมากเลย อ่ะเดี๋ยว ยกแขน ยกแขนนี้ได้ ตัวข้างๆนี่ผมทำยับมากเลยครับผม แปะกาวแล้วนะ สองข้างเลย ตอนแรกกะจะไม่แกะ คือต้องเจีย ต้องกรีดเป็นร่องนะครับผม แล้วก็ใส่อย่างนั้นไม่สนิทอย่างนี้อ่ะ มันจะอ้า มันจะอ้าเลย มันเนี่ยเนี่ยมันทรงทรงมัน นะทรงมันไม่สนิทอ่ะมันมันไม่สนิทเลย คือข้างหลังอ่ะมัน มันเป็นร่องแบบกว้างเลย ไม่รู้เพราะอะไรนะผม ผมก็เลยต้องตัดเจียแล้วว่าใส่ แล้วเมื่อตัดแล้วเจียเสร็จปุ๊บแล้วเอามาใส่ มันไม่อยู่ ไม่อยู่เลยสองข้างผมเลยแปะกาวเลย ตรงนี้ผมเขาเอาของ Amazing exia มาใส่นะครับผม ไม่ต้องทาสี นี่เนี่ยไม่ต้องทาสี นะครับผม ตามจริงมันจะเป็นแบบธรรมดาเนี่ยเอามาให้ดู ยังมีอยู่นะครับผมอืมมันจะเป็นแบบนี้แล้วแปะสติ๊กเกอร์สีแดง นะครับผม อย่างยับ แล้วก็ไม่ดุไม่ทนด้วย นะครับผม แปะแล้ว อาติดติดแล้วมัน มันหลุดไม่อยู่นะครับผม อ่ะสำหรับใน part part สีแดงข้างๆ อย่างเท้านี่คือเนี่ยถ้าถ้าดู สีเท้าตรงนี้สี สีเท้ามันจะสะท้อนแสงเนาะแต่ยกเว้นตรงนี้นะที่เป็นทึบ อันนี้อันนี้ก็จะใสใส ใสๆเหมือนกัน เนี่ยใสๆมันสีเท้าเลยเห็นไหม เป็นคนละค่าย มันทำให้ผมรู้ว่ามันมันอยู่กันคนละค่ายนะครับผม อ่าค่าย ค่ายของ Amazing exia นี่น่าจะดีกว่า นะครับ อ่า ส่วน จุดขยับต่างๆ แล้วก็ ความแน่นนะผม นี่ตรงนี้ยังอ้ายังอ้าอยู่นิดนึงเห็นไหม อันนี้เล็มไปแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นจุดที่มันแน่น ต้องใช้ครีมหนีบนะครับผม ครีมอ่ะ ครีมอ่ะครีมแดงอ่ะครีมครีมอย่างเงี้ย หนีบ คว้านแล้วนะ แล้วก็หนีบหนีบปุ๊บแน่น แน่นอีกแน่นอยู่ดีนะครับผม แล้วมันก็เป็นรอยอย่างนี้ ต้องเอาอันนั้นมาแปะ แล้วก็ขัดเอา นะ ส่วนหน้าเท้าหน้าหน้าขานี่เอาของ exia มาใส่ แปะสติกเกอร์ทาสี นะครับผม แทนนะ นี่ยืดแขนอย่างนี้ได้ สองข้าง นะครับผม ต้องยอมรับว่า พี ซี มันลื่นจริงๆนิ่มดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอย่างนี้เลยนะ อ่าอันนี้สองข้าง ติดดีไซน์ตรงนี้หรือเปล่าตามจริงแล้วมันไม่ใช่ติดดีไซน์อย่างนี้หรอก อันนี้ผมประเมินแล้วมันมันมันติดอย่างนี้จริงๆ มันได้แค่นี้นะมันได้แค่นี้จริงๆผมเลยเอาตรงนี้มาปิดเฉยๆอ่ะมันก็ดูเท่ดี นะครับ ตอนแรกมันจะเอาสีฟ้าแหละ แต่มัน ยังไงมันเหมือนโครงในเนาะทำเหมือนโครงในอะ เอาสีน้ำตาลก็กันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าหากพลาสติกดู อันนั้นนี่ดูหัวได้นะไหมนะรอยบุ๋ม <laughs> รอยบุ๋มนะนิดนึง ไง ผมเอาสีดำแปะป้ายเอานะผมสีดำเงา ป้าย ตรงนี้เหมือนกันสีดำเงา สติกเกอร์ที่เป็นสีสีดำแบบ สีดำแปะตรงตรงเนี้ยข้างในอ่ะ มันไม่ใช่แบบสีเขียวแบบของ exia มันเป็นดำดำตื้อๆดำเงาเงาทื่อๆนะครับผม ดำเงาเงาทื่อๆแล้วพลาสติกอ่ะคือ แย่ <laughs> แย่จริงๆนะครับ ราคาสอง ราคาใน Shopee อ่ะสองร้อยหกสิบแม่งไม่คุ้มอ่ะ อันนี้ผมซื้ออีกอีก อีกเจ้าหนึ่งไออีกแอปหนึ่ง มันแค่ร้อยเดียวอ่ะมันเก้าสิบแปดบาทรวมภาษีอ่ะภาษีนำเข้าอ่ะ เป็นเก้าสิบแปดบาททั้งภาษีทั้งอันนั้นนะรวมส่งด้วยนะ ไม่ได้ส่งฟรีนะผมตัวนี้ ยังไง พูดบอก บอกไม่ถูกจริงๆนะผมพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนี่ไอ้ตรงเหลืองๆก็แปะกาว ลืม ตรงเหลืองๆแปะกาวเหมือนกัน พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับผม ก็ ถ้าเป็นอะไรอ่ะทำ ผมเอาอะไรของอ่า exia repair หนึ่งนะ exia แรกนะไม่ repair หนึ่ง ก็คือไหล่อะไหล่ตรงนี้ ไหล่ฝั่งนี้ ของของตัว ตัวตัวแท้ผมนะเอาไหล่ฝั่งนี้แต่ผมทำเป็นไอ้อันนั้นไปละ ไอ้จอย และใส่แบบที่มันดุกดิกได้เหมือน อาร์ จี อ่ะนะครับผมที่ผมทำคลิปช็อตไปนะครับผม อืม นี่ดันปึ๊บ เป็นอย่างนี้ละ มันดุกดิกอ่ะ มันดุกดิกอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้แน่นแน่นอยู่นะ แต่ของ Amazing ไม่แน่นนะ <laughs> อันเนี้ยแน่น เห็นถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนแน่ เอาของ Amazing มาเปลี่ยนกันที่ได้นะ เอามาเป็นอะไรให้ Amazing exia ได้อยู่ สำหรับตัวนี้นะผม หรือหรือเอา Amazing อะไรของ Amazing exia มาใส่ตัวมันได้อยู่ แต่แต่ตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยเอาใส่ Amazing exia ดี แน่น ไม่หลุดนะ สติ๊กเกอร์ผมแปะไม่ครบหรอกตรงนี้แดงๆไม่ได้แปะ นะ นี่แต้มสีเขียวนิดหน่อย แต้มสีนิดหน่อย พูดถึงความคุ้มค่าก่อนนะผม ผมพูดถึงจุดขยับนี้ไหม จุดขยับ เออ ผมบอกไปแล้ว มันแน่นแค่ตรงหัวเข่า ตัวนี้เฉย เนี่ย ตรงเนี้ย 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 แน่น นะครับ ที่เดียวเลย ที่เหลือไม่แน่น ที่เหลือมันขยับได้ตามปกตินะครับ ยืนเองไม่ได้นะ อันนี้หลุด ไอ้ตรงนี้ก็ทำแล้วนะ ไม่อยากใส่กาวอ่ะ <laughs> เอาไว้หมุนได้ อืม ถ้าจะให้ยืนเอง อ่ะ ต้องบุกก่อน นี่ ยืนเอง หลัง ก่อน ก่อนที่จะดัดแปลงอ่ะ ยืนได้นะ เมื่อนั่นเสร็จปุ๊บ อ่า แปะกงแปะกาว ติดอะไรเรียบร้อยแล้ว สึกยืนไม่ได้ ใช่ปะ ยืนไม่ได้ หงาย งง งงมาก ผมก็งงว่า สีเขียวๆมันหนักหรอวะ <laughs> มันก็ไม่ใช่นี่หว่า เออเนี่ยยืนได้ละ <laughs> มันหนักหรอวะ หนักอะไรกันแน่ หนักดาบเหรอ ดาบนี่กว่า กว่าจะทำให้มันไอ้นั่นได้เนี่ยโห แปะกาวแล้ว แปะกาวอีกแนวหลวมเลยเนี่ย กลาย กลายว่าดาบตรงเนี้ยหลวมดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลย แปะกาวแล้วนะ ตัวเจนไข่ เอาไม่ซูบใส่ <laughs> ตัวเจียนไข่ แปะกาวแล้วนะผม เนี่ยถ้า ถ้าตอน ตอนจบ ชึบ เอามือมือ นี่ ถ้าถ้าถ้าตอนจบ จบภาค ดับเบิลโอ นะผม เป็นอะไรที่โห พีคมาก ถูกเสียบขนาดนั้นไม่ตาย <laughs> สมจริงที่เป็นเซนสนา ก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้ว จะผ่านไปจะเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะผม ก็คงจะหมดแค่นี้แหละ สำหรับตัว exia Repair สอง งานจีนนะผม ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรต่อแล้วนะครับผม ต่อไปก็อาจจะเป็นการ ซื้อ Amazing exia มาใส่ไฟเล่นแล้วล่ะ <laughs> แล้วพบเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย